ไก่ซิลกี้อายุสองเดือน
ค่ะ
ขายอยู่คู่ห้าร้อย เพราะตัวนี้หัวเราะทั้งวัน
อันนี้คือหัวเราะ
ใช่หัวเราะทั้งวันเลยครับ
อ่า
หัวเราะจนร้านปลาข้างๆเริ่มรำคาญแล้ว <laughs> ใหญ่มากครับตัวผู้ก็สี่โลกว่าตัวเมียก็เกือบเกือบสามโลครับตัวผู้อกยกดีมากเลยครับตัวเมียก็มีอกยกครับคนหายคิดถึงครับ
ค่ะ คุณลุงกลัว เอฟ ซี ลืม
<laughs> คนลืมไก่เดียเวอร์ก็เลยไปให้ดู
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาไก่ที่กิตติพันธ์ฟาร์ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี่เป็นไก่ซิลกี้ครับ
ค่ะ
ไก่ซิลกี้อายุสองเดือน
ค่ะ
ขายอยู่คู่ห้าร้อย เป็นไก่ สายพันธุ์กา
ค่ะ
เขาเยอะเขาหนาเขาเยอะ
ซิลกี้ของคุณลุงก็มีเข้ามาตลอดเนาะ
มีตลอดครับซิลกี้มีขายทั้งปีเลย มีตลอดครับ
ค่ะ แล้วตัวเล็กนี่คืออะไรคุณลุงอ้วนๆเลยฟูๆอ๋อ
ซิลกี้เหมือนจะเป็นขนซาติน
เนี่ยค่ะข้างล่างเนี้ยค่ะ
มีขนใหม่ขนซาตินและขนทวน
อ่า เนี่ยเต็มกล้องเลยใช่ไหมลูกเนี่ย
อ่า
คุกลุกคุกลุกเลยน่ารักน่ารักเลยอ่ะราคาเดียวกันเหรอคุณลุง
ใช่ เป็นคน ราคาเดียวกันครับ
ค่ะ
มีหลายสีให้เลือกครับ
สวยคนละแบบเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูม lovebird cockatiel และบูมหงส์หยกค่ะ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ส่วนท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าแล้วก็มีแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ค่ะ
นี่เป็นไก่ต๊อกครับไก่ต๊อกผมรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่หนุ่มไก่สาว
ค่ะ
อย่างนี้ขายอยู่คู่ละพันตัวห้าร้อย
คู่ละหนึ่งพัน
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เป็นคู่กันนะ
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นไก่ไข่ครับ เป็น
ค่ะ
สายพันธุ์บาพีบาพีมัดล็อก
มาพีมัดล็อก
ครับไข่ดกครับไข่ทั้งปี
ค่ะ
ครับผมอย่างนี้ขายอยู่คู่ละห้าร้อยครับ
อันนี้คือไซส์เล็กนะห้าร้อย
ใช่ครับใช่คู่ละห้าร้อยครับ
ค่ะ คุณลุงมีหลายไซส์นะ
มีหลายไซส์ครับ
ถ้าไซส์โตกว่านี้อายุเท่าไหร่คุณลุง
ก็ถ้าเป็น ไก่ใหญ่ก็ราคาจะเพิ่มมากกว่านี้
ค่ะคู่ละเท่าไหร่ถ้าโตกว่านี้
ครับ ถ้า ถ้าตัวใหญ่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายอยู่ตัวห้าร้อย
ค่ะ
ถ้าไก่ไซส์นี้สองเดือนสองเดือนกว่าก็อยู่คู่ห้าร้อย
ค่ะ
ครับผม
มีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีตลอดครับบาพีมันล็อกมีมาตลอด
ค่ะ เขาเหมือนจะมีสีเข้มสีอ่อนนะคุณลุง
สีเข้มๆส่วนมากจะเป็นตัวเมีย
อ๋อ
สีอ่อนๆเป็นตัวผู้
ค่ะ อ๋อ เบื้องต้นใช่ไหมส่วนมากนะ
ส่วนมากส่วนมากใช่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 ส่วนมากอะ
ค่ะ เหมือนมีเข้มกับอ่อนแล้วนะ
ใช่ใช่
ค่ะ ของคุณลุงก็จัดส่งได้ทั่วประเทศนะ
ช่วงนี้ผมส่งอีสานเยอะมากเลย
อ่า <laughs> ไปส่งอีสานเยอะ
ส่งอีสาน ใช่ใช่ส่งอีสานตลอดตอนนี้
ค่ะ
นี่เป็น ไก่ซิลกี้ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ผมขายอยู่คู่ละพันห้าตัวแปดร้อย ครับตอนนี้มันมีมาเรื่อยๆครับมีมาตลอด
ค่ะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วพร้อมไข่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ไข่ตัวแปดร้อยคู่พันห้า
ค่ะ
ครับผม เป็นไก่สีใบสีทองครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เหลือตัวเมียตัวเดียว
ค่ะ
ครับ ขายอยู่หน้าร้านก็อยู่ตัวละพันถ้วนครับ
หนึ่งพันถ้วน
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ซีไบคนหาเยอะครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะคุณลุง
ตอนนี้ก็ประมาณไข่เริ่มไข่แล้วไก่
ค่ะ
เริ่มไข่แล้วครับ
เมื่อกี้กงข้างๆไก่หัวเราะก็หัวเราะนะ
ไก่หัว
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นไก่หัวล้อครับ
ค่ะ
เป็นไก่อายุละ
ค่ะ
ก็ธรรมดาขายอยู่ตัวพันห้าแต่ตัวนี้ไม่ได้ขายก็โชว์หน้าร้าน
ค่ะ
ครับตัวนี้มันเป็นไก่อายุแล้ว เพราะตัวนี้หัวเราะทั้งวัน
อันนี้คือหัวเราะ
ใช่หัวเราะทั้งวันเลยครับ
อ่า
หัวเราะจนร้านปลาข้างๆเริ่มรำคาญแล้ว หัวเราะทั้งวันตัวนี้คนขอซื้อไปสิบคนแล้วนะ
<laughs> โอ้ วันนี้ อ่า
ผมไม่ได้ขายให้เขาผมบอกเดี๋ยวผมหาไม่ให้
ค่ะ
ตัวนี้ผมโชว์ไว้หน้าร้าน
ค่ะ โอ้วันนี้ได้ยินด้วย เมื่อกี้ถ่ายกองข้างๆอยู่ก็หัวเราะ ตอนนี้มาถ่ายตัวเองก็หัวเราะอีกอ่ะ
ครับ
อีกสักรอบไหม
ตัวนี้หัวเราะเก่งครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดท่านใดสนใจไก่หัวเราะอ่ะ คุณลุงยังพอมีไหมคะ
มีหาให้ได้นะได้
หาให้ได้
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้คุณลุงไม่ได้จำหน่ายนะ
อ่าไม่ได้จ่าย
อ๋อ อย่างนี้เหรอคุณลุงทั้งวัน
ครับ ทั้งวันครับ
ค่ะ
มันดังเอาหลังหลังร้านเนี่ยดังดังมากเขาอยู่หลังร้าน
<laughs> ดังไปถึงหลังร้านอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
บางทีคนเขาก็เดินมาดู
แล้วที่คุณลุงจำหน่ายอะราคาประมาณเท่าไหร่กันบ้างคุณลุงไก่หัวเราะอะ
หัวเราะก็ขายอยู่หัวเราะแล้วก็ประมาณ คู่สามพัน
ถ้าหัวเราะแล้วนะคู่ละสามพันอ่า
ใช่ใช่ได้ยินเสียงแล้วใช่ได้ยินเสียงแล้วคู่ละสามพัน
ค่ะ
ถ้าต้องการหาให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> จัดอีกสักรอบ
คนนี้เรือหางขาวเป็นไก่สวยครับมาจากกลุ่มไก่สวยงาม
ค่ะ
มาจากกลุ่มไก่ประกวดครับผม ร้านผมส่วนมากจะเป็นไก่สวยงามทั้งนั้นครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นคู่กันไหมคะ
ครับครับตัวผู้ตัวเมียครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคุณลุง
ตอนนี้ไก่ นุ่มไก่สาวใกล้ไข่แล้วครับตัวเมียใกล้ไข่แล้ว
ค่ะ
ผมก็เปิดอยู่คู่สามพัน
ค่ะ
ลดได้นิดหน่อย
อ่า ราคาก็ลองมาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับคุณลุงได้
ถ้าติดต่อลดได้นิดหน่อยครับ ฮะมาดูได้ที่ร้านครับไก่สวยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ได้ยินไก่หัวเราะตลอดเลย
เป็นไก่สวยมาก
<laughs> ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เป็นปลาดูหางดำเป็นไก่สวยงามมาจากกลุ่มไก่สวยงามครับผมเอามาจากกลุ่มไก่สวยงามนั้นเลย
ค่ะ
กลุ่มเนื้ออันนี้เป็นกลุ่มอนุรักษ์ไก่ไทยครับ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้ผมขายเปิดอยู่ตัวละพันห้าครับ
ค่ะ
ครับผมไก่นมครับ
เป็นเพศผู้นะ
เพศผู้ครับ
อ่า ค่ะ
ไม่ได้เพศเมียมาเอาแต่เพศผู้มา
อ๋อแล้ว ถ้าอยากได้เป็นคู่มีไหมคุณลุง
มีครับมีเป็นคู่ก็มีครับ
ค่ะ
ครับผมผมมาจากกลุ่มไก่สวยงามทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ยักษ์บราซิลครับ
ค่ะ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย คู่นี้ผมขายอยู่ สี่พันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
ครับผมเปิดอยู่ สี่พันห้าร้อย ครับ ยังไก่คู่นี้ตัวผู้ยังสูงได้อีกครับเป็นไก่รุ่นตัวนี้
อ๋อ นี่คือจะสูงได้อีกเหรอคุณลุง
สูงได้อีกยังสูงได้อีกครับ
ค่ะ
นี่ก็ห้าสิบเซนแล้วนะ
อ่า
ใกล้จะไข่กันหรือยังนะ
ยังสูงได้อีก ยังใกล้ใกล้แล้วครับใกล้ตัวเมียใกล้แล้วใช่ครับตัวเมียใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ ค่ะ
เป็นไก่รุ่น
เพศเมียก็กินใหญ่เลยค่ะ คุณลุงขายราคาเท่าไหร่อ่ะ
คู่ละสี่พันห้าร้อยครับ
คู่ละสี่พันห้า
ใช่ครับเป็นไก่ยักษ์บราซิล
ถ้าเล็กกว่านี้มีไหมคุณลุงพอมีมาบ้างไหม
เล็กเล็กพอนี้เดี๋ยวต่อไปข้างหน้าจะมีครับผมติดต่ออยู่ฟาร์มทางโคราชอยู่
อ๋อ ค่ะ แต่วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่นะ
ใช่มีไซส์ใหญ่มาโชว์ครับ
ถ้าอยากได้ไซส์อื่นก็ลองติดต่อเพิ่มเติมกับคุณลุงได้ค่ะ
ครับผมครับผม ได้ได้ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นไก่ยักษ์บาม่าครับเพศผู้ครับเป็นไก่รุ่น
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ผมตอนนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ตัวแปดร้อยครับ
ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่เป็นไก่รุ่นครับเป็นไก่สวยมากครับ
ค่ะอ่า ค่ะ
ครับผมเปิดราคาอยู่ที่ตัวแปดร้อยครับ
แล้วไม่มีคู่เหรอคุณลุง
ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วครับ
ค่ะ เหลือตัวเดียวนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับเป็นไก่นกแดงเป็นไก่ไทยแท้มาจากกลุ่มไก่สวยงาม
ค่ะ
มาจากกลุ่มอนุรักษ์ไก่นกแดง ครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่พันแปดตัวละ ตัวละพันแปด
คู่ละเอาตัวตัวละพันแปดค่ะ
ตัวละตัวละครับผมใช่ครับ
มีทั้งเพศผู้เพศเมีย
ถ้าถ้ามีมีทำให้ผู้ให้เมียครับ
หมายถึงว่าคุณลุงแยกได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แยกได้แยกตัวเดียวก็ได้ขายตัวเดียวก็ขายซื้อตัวเมียก็ขายซื้อตัวผู้ก็ขาย
อ๋อแยกได้รับคู่ได้
ครับผม
ค่ะ
เป็นไก่ที่สวยมากแดงจัดเลยครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วนะคุณลุง
ตัวนี้ไก่ไก่หนุ่มประมาณแปดเดือน
แล้วอย่างนี้คือเริ่มจะไข่หรือยัง
ตัวเมียขายตัวเมียเริ่มไข่แล้วแต่ตัวผู้เริ่มเป็นหนุ่ม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ร้อยขาวครับ เป็นไก่ตัวผู้ ที่ใครขาดพ่อไก่ไข่ขาดไก่ตัวผู้มาหามาติดต่อได้ครับผมขายอยู่ตัวละห้าร้อยครับ
ค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์มีหลายตัวที่บ้านมีเยอะเลยสวยๆนั่นเลย
ค่ะ
เป็นรถขาวครับ ใครต้องการพ่อพันธุ์ไก่ไข่ ติดต่อได้ครับตัวนี้เป็นไก่ไทยพันธุ์แท้เลยครับเป็นใหญ่มากครับตัวผู้ก็สี่โลกว่าตัวเมียก็เกือบเกือบสามโลครับ
ค่ะ ค่ะ
สองโลสองโลหกสองโลเจ็ดตัวเมีย
อ่า
ครับผมเป็นไก่ไทยที่ใหญ่ที่สุดพัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว
ค่ะ
ครับผม ครับถ้าต้องการติดต่อได้ครับมีมากผมนี่ผมขายอยู่ตัวละพันห้าครับ
ตัวละพันห้า
ใช่ครับผมคู่สามพัน
เขาเริ่มจะไข่หรือยังคุณลุง
ตัวเมียเริ่มไข่แล้วครับ
อ่า เริ่มแล้ว
เราเริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะคุณลุง
มีตลอดครับมีตลอดครับเป็นไก่ไทยที่ใหญ่มากพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วเป็นไก่ที่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ไทยเป็นลูกผสมอินเดียปากนกแก้ว
ค่ะ
เป็นไก่ที่ใหญ่มากครับไก่หนุ่มอายุประมาณแปดเดือนแต่ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
ก็ขายอยู่ตัวพันห้าครับ ปากจะสั้นเพราะผสมอินเดียปากนกแก้วเป็นลูกห้าสิบ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ฟ้า yellow ครับเป็นไก่ต้นปีครับ
ค่ะ
สีเหลืองคือตัวผู้ หางยาวทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ
ค่ะ
ครับผม หรือขายอยู่ที่คู่ คู่ละสี่พันครับอยู่ตัวสองพัน
ค่ะ
ขายอยู่คู่ละสี่พัน
อย่างนี้คุณลุงขายเป็นคู่ใช่ไหมคะ
ขายเป็นคู่ไก่ฟ้าต้องขายเป็นคู่ครับ
อ่าไม่ได้แยกนะ
ไม่แยกครับไม่แยกครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะ
มีตลอดครับมีตลอดไก่ฟ้า
จัดส่งได้เหมือนกันนะ
จัดส่งได้ครับ ตัวนี้เป็นไก่ฟ้าคอแหวนแดงครับ
ค่ะ
ครับ เพราะพ่อพันธุ์มันจะด่างได้ติดด่างที่ที่ปีกนิดหน่อย ก็อย่างนี้ขายอยู่คู่สามพันเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ขายอยู่
แต่คุณลุงมีโชว์ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเมียแยกออกไปข้างนอก
อ๋อตัวเมียแยกออกไปแต่คุณลุงอ่ะมีเป็นคู่
ใช่ใช่ มีเป็นคู่ตัวเมียผมแยกออก
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะ
ขายอยู่คู่ละสามพันครับ
คู่ละสามพัน
ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณลุง
นี่ไก่นี่ไก่ฟ้าตัวนี้อายุปีฝ่าแล้วครับ
อ๋อปีกว่านะ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วครับ
ค่ะ
ตัวเมียเริ่มไข่แล้ว ครับผม ครับตัวนี้เป็นซาลามอครับตัวผู้อกยกดีมากเลยครับตัวเมียก็มีอกยกครับดูได้ครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ขายอยู่ตัวเก้าร้อยคู่พันแปดซาลามอ
ค่ะ
พอมอผมมีมาตลอดแล้วคนก็ขอซื้อตลอดแล้วผมเอาเข้ากันตลอดครับผม มีตลอด
<laughs> ค่ะ
ครับผม อยู่คู่ละอยู่ตัวเก้าร้อยคู่ละพันแปด ต้องการซามอมาดูได้ครับ ตัวนี้เป็นไก่สวยงามครับดีเอเวอร์ครับ
ค่ะ
บางคนจะลืมไปแล้วเลยเอามาโชว์ให้คนหายคิดถึงครับ
<laughs> คุณลุงกลัว เอฟ ซี ลืม <laughs> ค่ะ
คนลืมไก่ดีเอเวอร์ก็เลยไปให้ดู
โอ
ครับผม
้
เหมือนนกเพนกวินอ่ะ
ตัวนี้สวยมากครับผมเก็บไว้คู่เดียวที่บ้านเนี่ยเอามาใช้ดู
<laughs> ค่ะ หนูก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะ
ใช่
วันนี้คุณลุงเลยเอามาให้ดูเลย <laughs> กลัว
ใช่ให้ดู
เอฟ ซี ลืม
ครับก็ก็ลืมครับ
<laughs> ค่ะ
มาโชว์คู่เดียวไม่ได้ขายถ้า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 จะเอาสั่งได้เดี๋ยวพอจะหาให้ได้
อ้าว <laughs> เออ
ก็ไม่แพงมากครับตัวเก้าร้อย
ค่ะ อ่า
ก็ไม่แพงมาก พอจะหายได้ ตัวนี้เป็นไก่แจ้ขาวหางดำตัวนี้สวยมาก ตัวนี้มาโชว์อย่างเดียว
อ่า มาโชว์อ๋อ
แล้วหลังนี้จะกลับบ้านไปทำพ่อพันธุ์แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วคุณลุงยังพอหาให้ได้ไหม
หาให้ได้ครับถ้าสวยๆอย่างนี้ก็คู่พันห้าครับ
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้
ก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อมาทางคุณลุงได้
ถ้าติดต่อได้หาให้ได้ครับสวยๆอย่างนี้คู่พันห้าครับไก่แจ้ขาวหางดำ
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวคุณลุงจะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ใช่เอากลับไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เดี๋ยวก็มีลูกมาจำหน่ายกันนะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่แคะครับไก่แคะไทยครับ
ค่ะ
เป็นไก่เป็นไก่สวยงามประจำร้านเลยคนมาก็ชอบดูครับจับเล่นทุกวัน
อ่า <laughs>
จับเล่นจนเชื่องครับใช่จับเล่นจนเชื่องครับ
เขาเชื่องเชื่องเหรอคะ
ไก่แคะครับตอนนี้ผมขายอยู่ก็ ตัวนี้ก็อยู่ที่สองพันห้าร้อยครับ
ค่ะ
ตัวละ ครับตัวนี้เป็นรถคอมครับรถคอมเป็นรถคอมสีขาว
ค่ะ
ครับไก่คู่นี้สวยครับหูจะขาวเต็มใบเลย ครับผมเป็นรถคอมขายอยู่ตัวละพันครับ ตัวเมียไข่แล้ว
อ๋อตัวเมียไข่แล้วนะ
ถ้าตัวเมียไข่แล้ว
ค่ะ
ภูขาวเต็มใบเป็นรถคอม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไก่ดำภูพานครับเนื้อดำสนิท เนื้อหนังดำสนิทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาดำหมดอย่างนี้ชุดตัวเล็กๆนี่ผมขายอยู่คู่ห้าร้อยครับ คู่ห้าร้อยถ้าตัวใหญ่ข้างล่างผมขายอยู่
ค่ะ
คู่ละห้าตัวละห้าร้อย
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ
ครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์เล็กราคาเท่าไหร่นะ
คู่ละห้าร้อยครับ
ค่ะ ถ้าไซส์ใหญ่
ขายตัวละห้าร้อย
ค่ะ
ครับผม
ไซส์ใหญ่อายุเท่าไหร่อะคุณลุง
ไก่เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วไก่ไข่แล้ว
ค่ะ
<laughs> มันไม่ดีเราเชื่อง
เชื่องเชื่องเหรอ
เชื่องมากเชื่องมาก
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นเป็ดหัวจุกครับเป็นเป็ดไว้เป็นเป็ดรุ่นแล้วครับ เลยนี่ผมขายหน้าร้านตอนนี้ขายอยู่ตัวห้าร้อย
ค่ะ
ครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วเหลือสี่ตัว ครับ ก็ขายได้เรื่อยๆนะเป็นหัวจุกคนก็นิยมเลี้ยง
ค่ะ
ครับผม เขาขายได้เรื่อยๆ
อ๋อ นานๆจะเจอเหมือนกันนะคุณลุง
ครับผม
ค่ะ
บางตัวก็จุกใหญ่บางตัวก็จุกเล็ก
ค่ะ
<laughs> บางตัวเต็มหัวเลยจุก
แล้วอย่างนี้คุณลุงขายเป็นคู่หรือว่าแยก
ขายตัวเดียวก็ตัวเดียวก็ขายครับ
ค่ะ
ครับผมบางคนก็
ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวละห้าร้อยครับ
อ๋อ ตัวละห้าร้อยค่ะ
ใช่ครับผม ขายตามอายุตามไซส์อ่ะ
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เป็นเป็ดคอดักสีขาวครับ
ค่ะ
ขายอยู่คู่ละสามพัน ตัวละพันห้าตอนนี้ตัวเมียทั้งคู่ครับ
ค่ะ อ๋อ เป็นตัวเมียทั้งคู่
ตัวเมียทั้งคู่ครับเป็ดเป็ดสวยมากปากกลางๆไม่ไม่ยาวมากไม่สั้นมากเป็ดสวยครับ
ค่ะ แล้วถ้าอยากรับคู่ผู้เมียนี้คุณลุงพอจะหาให้ได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีเป็ดเข้ามาเรื่อยๆครับ
อ๋อมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
ค่ะ ร้านคุณลุงเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับวันธรรมดาก็เข้าร้านประมาณสิบเอ็ดโมง
ค่ะ ค่ะ
ยันห้าโมงเย็น
อยู่ซอยเก้า
อยู่ซอยเก้าครับ
กลางกลางซอยนะร้านเปิดทุกวัน
ครับผมอยู่กลางซอย เปิดทุกวันครับ
ของคุณลุงก็จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ
ส่งทุกจังหวัดครับ
ค่ะ ของคุณลุงไม่มีเพจหรือว่า
ผม
Facebook อะไรนะก็ติดต่อเบอร์ได้โดยตรง
ไม่มีครับต้อง ใช่ครับผม
เบอร์ของคุณลุงเราจะลงไว้ที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์นะคะ ก็อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกับคุณลุงได้โดยตรงนะคะ
ครับผม